กลับมาแล้วจ้ากับกล่องสุ่ม วันนี้เรามาสุ่มน้อง Molly Pocket อะไรอะ Friend เหรอ Baby Molly นะจ๊ะ จิ๊กจิ๊กคอใหม่เป็นพวงกุญแจจ้า เป็นเหมียวที่มีปากเป็นเป็ด <laughs> แต่เราอยากได้สีม่วงจ้ะ
มีสีอะไรบ้างมีสีเหลือง
สีเหลือง
ฟ้า
ฟ้าขาว
ขาว
ชมพู น้ำตาล แล้วก็ม่วงนี่
แล้วสีเขียวเป็นสีอะไรรู้ไหม
ไม่รู้สิ ไป Let's go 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 เฮ้ย ง่ายเลย ชัวร์
สีม่วงกับสีเขียวใช่ไหม
ใช่เราขอแค่สองอัน การ์ดเด้งไหม
แต่ว่า
การ์ดเด้งไหม อุ้ยแต่มันไปติดข้างในอ่ะ
โอ้โหกาวไหลกาวมันหนึ่ง
กามันเนืดกามันเนืด ช่องกันชื้น เล่นมุกปรากฏการ์ดทะลุออกมาค่ะ วิ ถุงมันน่ารักกระปุกกระปิกมาก
เฮ้ย
เหมือนตอนนี้เขา
ถุง แบบใหม่
จะเปลี่ยนไปใช้ถุงอย่างนี้นะลาบูบูคอใหม่ที่เป็นสีสีก็บางคนได้ถุงแบบนี้แล้ว
มันคือถุงรักโลก
ถุงรักโลก เฮ้ย ไม่ดูไม่ดูไม่ดูในรู ห้ามดูในรู อะยัง
ติ๊ก
สีขาวด้วยอ่ะโชจะโปะนี่เลย อุ้ยแต่น้องเป็นขนขน น่ารักอ่ะ นี่แหละ มีการ์ด
การที่อยู่ในซอง
แล้วก็มีไอซีซีของน้องด้วยจ้า
เปิดเป็นตัว
น้องเป็นแมวหางดัดได้ด้วยนะ แต่หูดัดไม่ได้แขนดัดได้ไหม ได้นิดหน่อย หรือว่าตอนที่เขาหยิบตอนแรกอ่ะ มันคือสีม่วงแล้วแต่เราไปเปลี่ยน นี่นะจ๊ะการ์ดของน้องเปิดมา มีตัวน้องอยู่ตรงนี้จ้ะ ก็ใส่ไปจุ้ง การ์ดน่ารักนะ แต่ได้สีขาวอ่ะ นี่ น้อย ใส่ตรงไหนจ๊ะ หูตุ้มแบบว่าใหญ่พิเศษอ่ะกลัวหลุด ตุ้มแมวเป็นแบบใหญ่พิเศษ ปิ้ง มีแท็กด้วย ตึก นี่น้อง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  เดี๋ยวรอบหน้าจะมาจุ่มอะไรอีกติดตามกันด้วยนะ จุ๊บ